อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนแหมมาดูสวนกุหลาบตอนเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ยี่สิบหกมั้งเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด น่าจะยี่สิบเจ็ดนะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ Rose Lover ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ ฝนตกไปหลายวันนะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยเริ่มจะมีแดดละ แดดดีด้วย แดดทั้งวันเลยครับ เมฆไม่ค่อยมีนะฮะ กุหลาบก็เด้งรับฝนนะครับ เด้งรับแดด เด้งรับฝนนะครับ ช่วงนี้แทบที่จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ สวย ต้นนี้ยังไม่รู้ชื่อนะครับ ใครรู้บอกด้วยนะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ นี่ อันนี้เป็น Lady Hair Room สวยนะครับ สวยสวย คือวันนี้ต้องไปทำงานครับ ไปทำงานแต่เช้าเลย แต่ว่าก็ ก็มีเวลาหน่อยนึง ก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดู กะว่าที่ถ่ายไว้เนี่ย คือตอนเย็นกลับมาเนี่ย สภาพจะไม่ใช่แบบนี้แล้ว เพราะว่าแดดจัดมากนะครับ ก็เลยต้องถ่ายเก็บไว้เสียดายครับ เวลาเรามีโมเมนต์ดีๆ บรรยากาศดีๆ แล้วก็ อะไรที่เราอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำอะครับ เราจะถ่ายเก็บไว้ เนี่ยครับ แดดตอนเช้าสวยเชียว เพราะแดดตอนเช้าจะให้ออกแสงสีเหลืองนวลนะครับ ต้นนี้ครับ รู้ชื่อแล้วนะครับ รู้ชื่อแล้วน้องคือฟาโกนาดที่บอกหอมแรงนะครับ อันนี้คือสภาพสวนโดยรวมนะครับ สวย เนี่ยครับ <laughs> มูแรงเดลากาเลตนะครับ ที่อยู่ข้างบ้านที่ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับ ที่เป็นคลิปของเมื่อวาน เริ่มทยอยบานแล้วนะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นโรคเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับใบมูแรงเขาจะออกสีเหลืองๆเขียวๆอ่อนๆแบบนี้เองนะครับ นี่จะเห็นว่าจะมีดอกที่ที่ยังไม่ได้เด็ดออก ดอกเอ่อโรยคาต้นนะครับ ตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ อันนี้คืออ่ากุหลาบมุมข้างบ้านโซนเมียน้อยนั่นแหละครับ ลูกเมียน้อย นะครับ ตรงนี้จะมีพวงคำออสเตรเลียนะครับ สวยครับ พวงคำออสเตรเลีย เวลาเขาให้ดอกนี่เขาให้ดอกดีกว่ากุหลาบนะครับ อ่า อันนี้เป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้จำได้ว่า Macintosh Macintosh ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ อันนี้เป็นน้องมงหมาดนะครับ มงหมาด แล้วก็ตรงนี้จะมีชาม อ่ะ รู้แล้วว่าตรงนี้นี้มีชามด้วยต้นหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นมงหมาดนะครับ ตัดหนักไป แล้วก็เป็นเอ่อชาลัวนะครับ ส่วน Tree Rose เหล่านี้ครับ สวยนะครับ เอ่อ เป็น Tree Rose F F Thai หอมมากนะครับ ได้มาต้นละร้อยเก้าเก้าอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เอนาโซเฟฟิกหรือเปล่า ไม่มั่นใจ อันนี้เป็นน้องคาอิหรือเปล่าไม่มั่นใจ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ เห็นมีติดสวนมาต้นนึง แต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว อันนี้เป็นใคร เธอเป็นใคร เธอเป็นอะไรฉันไม่รู้จักนะ แต่ว่าเธอสวยนะครับ เนี่ยที่บ้านมีเอฟไทประมาณหกต้น เป็น Tree Rose ไปแล้วสามต้นนะครับ เป็นต้นเล็กอีกสามนะครับ อันนี้เป็น Tree Rose วิศวะโกมุตนะครับ นี่สวยไหมครับ หอมด้วยนะครับ ช่วงนี้กุหลาบจะดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ก็หอมนะครับ นี่ for your home ต้นเบลอเลย นี่ยอดแดงๆเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้แดดไม่จัดเราก็น่าจะได้เห็นกุหลาบฟูเต็มสวนนะครับ นี่ หิวใจมากนะครับ แทบที่จะไม่อยากออกไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าทำบ้านให้เป็นที่ที่น่าอยู่แล้วนะครับ Home Sweet Home นะครับ นี่ อันนี้เป็นน้อง Radio Time อันนี้ต้องยื้อ เอ้ย ยืดยืดหน่อยนะครับ ยืดยืดตัวขึ้นไปถ่าย เพราะว่าเธอขึ้นสูง เธออยู่บนซุ้มนะครับ ก็สภาพกุหลาบนะครับ เท่าที่เห็นก็คือ ก็สภาพใช้ได้เลยแหละครับ แต่ว่าก็น้องก็เพิ่งฟื้นจากหน้าร้อนมาเนาะ กลีบก็ยังไม่แน่น อ่า ทรงดอกก็ยังไม่แน่น แต่ว่าใบแล้วก็ทรงพุ่มของต้นเนี่ยได้แหละนะครับ ตอนนี้ก็เหลือบำรุงนะครับ ให้สวย นี่ อันนี้เป็นไม้มีชื่อหมดเลยนะครับ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย อ่า น้องอะไรบ้างอะ น้องฮาโลครา น้อง เอ่อ อันนี้อะไรอะ แอนนาโซเฟฟิก เนี่ย เป็นอัลไซเมอร์อีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะมีคาร์เทนทูมนะครับ เนี่ยครับ สวนกุหลาบ ก็คือเราดูก็ดูแลปกติเหมือนชาวบ้านชาวเมืองอะไรครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าก็คือ อ่า พยายามนะครับ เรียนรู้ อ่า จดจำนะครับ ไปดูสวนของคนอื่น แล้วก็ไปดูวิธีการ เอ่อ ดูแลของเขานะครับ ครูพักลักจำมา แล้วก็มาปรับใช้ประยุกต์ใช้ อย่าลอกมาเป๊ะนะครับ อ่า บางส่วนเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยเป็นตารางเลยนะครับ อย่าไปลอกมาเป๊ะนะครับ ถ้าคุณลอกมาเป๊ะเนี่ย คุณอาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้พ่นอะไรบ้างนะครับ <laughs> กลับมาตอนเย็นกันต่อนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยถ่ายแล้วก็ต้องรีบไปทำงาน นี่ อันนี้เป็นน้องทรอยเมไลนะครับ ถ้า ถ้าเป็นฟอร์มที่ออกจากฟาร์มเนาะ เขาก็จะสวยครับ แต่ว่านี่เราเลี้ยงเอง มันก็จะได้อารมณ์แบบเหรียญห้าเหรียญสิบ <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทรอยเมไลเหมือนกัน ดูจากสภาพแล้วน่าจะโดนเพลี้ยนะครับ ทรอยข้างในเป็นไส้กระสือสีเขียวหมดเลย เอ๊ะ ตลกแฮะ แต่ก็อย่างที่บอกอะไรครับ เราเลี้ยงเพื่อความสุนทรีเนาะ เราเลี้ยงเพื่อที่จะดูดอกเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขาย การเลี้ยงกุหลาบเนี่ยขึ้นอยู่กับจุดประสงค์เราล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไว้ขายเนี่ยเเราอาจจะซีเรียสได้บ้าง เพราะว่าการแข่งขันทางการตลาดเขาก็สูงเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วไม่สวยเนี่ยใครจะซื้อล่ะ ถูกต้องไหม แต่เราเป็นผู้ซื้ออ่าเราเป็น customer เราก็อยากได้ต้นสวยๆนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เราเป็น customer เรามาเลี้ยงเอง เราไม่ได้ไปขายแข่งใคร เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสวยอะไรมากมายนะครับ เลี้ยงให้ฮิวใจตัวเอง ไม่ใช่ให้ตัวเองรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตพังพินาศเพราะการเลี้ยงกุหลาบไม่ใช่ ถ้าเลี้ยงแล้วเป็นภาระเนี่ยไม่อยากให้เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแล้วโอ้ปล่อยวางได้ ดอกมีสวยบ้างไม่สวยบ้าง อันนี้น่าเลี้ยงนะครับ อันนี้คือไม้ข้างบ้านนะครับ จะมีอ่าอันนี้รู้สึกจะเป็น Our Lady of Guadalupe ใช่ไหมครับ ดูช่วยกันนะ ถ้าใช่เนี่ยบอกด้วยนะฮะ รู้สึกว่าจะได้มา แต่ทำไมใบไม่เหมือนกับต้นนั้นเลยอ่ะ อ๋อ ก็มีส่วนคล้ายคลึง น่าจะใช่อยู่นะครับ นี่สวยไหมฮะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แล้วมาต่อกันที่โซนหน้าบ้านนะครับ โซนรับแขก แต่ว่าเป็นโซนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เป็นโซนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะรื้อแล้วก็แต่งเนาะ แต่ยังไม่มีเวลาเนี่ยครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ตัดไปบ้างแล้วแหละนะครับ เป็นตรงนี้เป็นดาร์บี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีฟโวเกล แต่อีฟโวเกลเนี่ยมีทีท่าที่จะไม่รอดนะครับ ดูดูสิ เหลืองเชียวเนี่ยจะเป็นดอกล็อตสุดท้ายของน้องแล้วก็ได้นะครับ <laughs> เสียดายต้นเบ้อเร่อเลย แต่เหลืองครับ นี่มาโซล่า มาโซล่าสวยจังเลยนะรกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดครับ ตัด เนี่ยเห็นไหมกุหลาบโดนฝนนิดเดียวเนี่ยแตกไปนะครับ เนี่ยครับ กลับมาจากทำงานตอนเย็นๆก็มารดน้ำกุหลาบเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นพุ่มสวยเชียวมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่อ่ากูรูอะครับ บอกว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยถ้าไม่อยากให้กุหลาบเป็นราเนี่ยจะต้องจับกุหลาบแยกกันนะ แต่ว่าของเราไม่ได้จับแยกแล้วนะครับ เพราะว่าคือเราเลี้ยงกุหลาบเนี่ยก็อย่างที่บอกเราปล่อยรากเขาลงดิน เราไม่อยากย้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องจะเป็นเชื้อราเนี่ยก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่เราจะได้คัดสายพันธุ์ให้อยู่กับเราได้นะครับ เราเราเลือกที่จะเลี้ยงแบบสะดวกนะครับที่สวนเนี่ยต้องต้องนำเรียนตามตรงว่าเราไม่ได้พ่นยาฆ่าเชื้อรา เราไม่เคยใช้เลย แต่ว่าเราเลี้ยงกุหลาบมาสามปีแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าหน้าฝนก็เป็นเรื่องปกติที่ต้นกุหลาบจะตาย ก็ห้าต้นสิบต้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ บอกแล้วเลี้ยงกุหลาบแบบ luxury <laughs> สงสัยร้อนที่แล้วอ่ะต้นจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นไหนนะครับต้นกุหลาบต้นไหนที่ต้นสมบูรณ์เขาจะส่งอาหารไปเลี้ยง เอ่อ เขาเรียกอะไรผลใช่เขามีดอกแล้วเขาก็จะมีผลนะครับอันนั้นคือเขาจะเป็นการขยายพันธุ์ของเขาก็คือเขาจะมีผลพอแก่เขาก็จะมีการเอาไป เอาไปอ่าไปเพาะ นะครับด้วยกรรมวิธีต่างๆซึ่ง ในไทยไม่นิยมกันเพราะว่า มันไม่ขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศเมืองหนาว ทีนี้ พอเขาติดลูกอาหารก็จะถูกส่งไปไปไปเลี้ยงที่ลูกเขานะครับแต่นะครับ เนี่ย แมลงเดลากาเลตตัวนี้ไม่ติดลูกสักสักสักลูกเลยนะครับเนี่ยเราก็เลยปล่อยดอกแห้งติดไว้ตรงนี้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเลี้ยงลูก เขาก็มีวิธีการขยายพันธุ์ของเขาแหละครับต้นไม้เนาะ อืม ลดเลยครับลดเลย หาอะไรกันฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือสภาพบ้านที่ถ่ายจากข้างนอกนะครับนี่มองเข้ามาบ้านแล้วก็จะเหมือนป่าดงดิบ ทาดา อันนั้นคือปุ๋ยที่กุหลาบชอบมากนะครับ ปุ๋ยขี้นกกระทากระสอบละร้อย <laughs> ทาดาทาดา นี่บ้านเราก็จะเหมือนสวนอังกฤษ อังกฤษแบบไหนก็ไม่รู้แหละ อะไร ดูดิ อ๋อเจอวัว วัว เออ ตรงนี้ครับ กลางสวนเนี่ยที่ที่ที่บอกว่าเราปลูกชิดกันเนี่ย คือเราปลูกหวังผลแบบนี้ครับก็คือให้แทงขึ้นมานะครับให้แทงขึ้นมาหลายๆสี พุ่มแน่นๆนะครับ ก็คือเราอยากได้แบบนี้แต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่เวลาฝนตกใส่เนี่ยเชื้อรามาแน่มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเราอาจจะต้องสูญเสียกุหลาบที่อยู่ตรงเนี้ย อ่าต้นสองต้นสามต้นแต่เราก็ต้องต้องยอมเพราะว่าเราอยากได้พุ่มแบบนี้นะครับการปลูกกุหลาบชิดกันแบบนี้ไม่แนะนำนะครับแล้วโดย ส่วนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดเชื้อราแล้วนี่แหละ ก็คือไม่รอดนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นเทียร่าหรือเคียร่าอะไรสักอย่างเนี่ยหอมนะครับ หอมมากรู้สึกจะเป็นของเดวิดออสตินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละฮะ อันนี้เป็นโคโค่โลโก้นะครับอันนี้เป็น Gabion Oak อ่าเราสามารถเอา Gabion Oak ขึ้นแบบนี้ได้อยู่อ่าลดความแออัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาไม้มาเสียบ อ่ะสวยไหมครับเนี่ยสวยนะครับแต่อย่าหาทำนะครับ <laughs> แต่ถ้าอยากได้พุ่มแบบนี้ก็ต้องต้องทำแบบนี้แหละครับ นี่ คือตรงเนี้ยสวยไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้มานั่งเป็นเสาร์อาทิตย์ แต่ดอกน่าจะหมดแล้ว น่าจะได้ตัดแต่งแล้วนะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ อันนี้ก็โกโก้โลโก้อีกต้นหนึ่งโรยจะหมดแล้วกามิแคสโซแล้วก็อันนี้ไม้แดงหอมมาก เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ หน้าฝนมันดีอย่างนี้นี่เอง น้ำฝนมีไนโตรเจนสูงนะครับ ช่วยช่วยให้พืชในการช่วยส่งเสริมให้พืชในการแตกตัว เพราะว่าเราจะสังเกตว่าป่าฝนนะครับเขาจะเขียวมากนะครับ ใช่ครับ เขียวมาก และตอนนี้เราก็ทำบ้านให้เหมือนป่าฝน ป่าอเมซอน เดี๋ยวก็มีอนาคอนด้านะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปกับน้องคนสวยคนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาชื่อก่อนครับ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ